หลังจากเราเย็บแล้วนะครับหลังจากเราเย็บปากกระเป๋าแล้วแล้วเราแตกออกจากกันแล้วอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับ อันนี้คือด้านนอกนะครับอันนี้คือด้านใน นะครับจากนั้นให้เราใช้หมอนนี้มาเตรียมมาเลย ให้เรากลับ ริมกระเป๋าเนี่ยเข้ามานะครับกลับเข้ามาข้างในก่อนนะครับกลับเข้ามาข้างใน กลับเข้ามาข้างในทั้งสองชิ้นนะครับทั้งบนและล่างนะครับ กลับเข้ามาอย่างนี้ นะครับ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ ทีนี้เรามารีดชิ้นล่างกันก่อนนะครับชิ้นใหญ่ๆเนี่ย นะครับให้เราแบะตะเข็บตรงนี้นะครับ แบะตะเข็บที่เราเย็บเนี่ย นะครับแบะตะเข็บที่เราเย็บเนี่ยแบะออกจากกันแล้วใช้เตารีดเนี่ย รีดแบะไปเลย หาอะไรแข็งๆนะครับแข็งๆหนักๆมาวาง เหล็กทุบนะครับ วางเขาจะรีดแบะไว้ตรงนี้นะครับ เราจะรีดแบะไว้อย่างนี้ เหมือนอย่างนี้นะครับ คือตะเข็บก็จะแบะออกจากกันทีนี้พอชิ้นล่างนี้เสร็จแล้วเราก็มารีดชิ้นบน นะครับรีดชิ้นบนก็แบะเหมือนกันครับ นี่คือชิ้นบนที่เรากลับเข้ามานะครับ จากนั้นให้เราแบะตะเข็บตรงนี้ นะครับแบะตะเข็บตรงนี้ แบะตะเข็บตรงนี้ เราก็จะได้ตะเข็บสองข้างแล้ว ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่คือตะเข็บบนและล่างเรายังไม่ได้พับริมกระเป๋านะครับ ยังไม่ได้พับริมกระเป๋า เสร็จแล้ว ให้ดูตรงมุมปากฉลามที่เรากลับไว้นะครับที่เราแตกไว้ทีนี้เราต้องกลับเข้าไปข้างในด้วย นะครับเพื่อไม่ให้ ปากกระเป๋าเขา ลุ่ยหรือเป็นแผลนะครับเราต้องกลับเข้าไว้ก่อนเลยก็คือ รีดกดไว้เลย อย่างนี้นะครับ นี่นะครับรีดกดไว้เลย ฝั่งนี้ด้วย นะครับรีดกดไว้ คือเราพับเข้ามาข้างในแล้วก็รีดกดไว้อย่างนี้ นะครับก็จะออกมาประมาณนี้ นี่คือกระเป๋าที่ยังไม่ได้เย็บริมนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ โอเคจากนั้นเราก็จะลงไปเย็บนะครับลงไปเย็บริมตัวนี้ ครับผม